วันนี้จะพูดเกี่ยวกับผู้ประสบภัยจากรถนะครับผมว่าจะมีกรณีไหนบ้างที่ผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยจะสามารถขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นได้จากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยนะครับผมก็เริ่มกันเลยนะครับผมกรณีแรกก็จะเป็นในกรณีของรถคันที่ไม่จัดให้มีพรบและเจ้าของรถเนี่ยไม่ไม่รับผิดชอบไม่จ่ายค่าเสียหายให้ กรณีที่สองก็จะเป็นกรณีที่ รถที่ถูกลักทรัพย์มาชิงทรัพย์มา กรณีที่สามจะเป็นในส่วนของ รถที่ไม่มีผู้แสดงตนเป็นเจ้าของและรถคันนั้นเนี่ยไม่จัดให้มีพรบกรณีที่สี่ก็จะเป็นในส่วนของไม่รู้ว่ารถคันไหนชนคือชนแล้วหนีครับผมในกรณีที่ห้า จะเป็นในส่วนของบริษัทประกันภัยไม่จ่ายหรือจ่ายไม่ครบจำนวนและและในกรณีสุดท้ายคือกรณีที่หกคือ รถคันที่ กฎหมายยกเว้นไม่ต้องให้จัดให้มีพรบเมื่อประสบอุบัติเหตุหรือถูกรถเหล่านี้ชนขึ้นมาเนี่ยครับผมเราขอ รับค่าเสียหายเบื้องต้นได้จากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยได้นะครับผมหากท่านใดต้องการปรึกษาคดีต้องการแจ้งข้อความหรือต้องการให้ทนายดำเนินการทางกฎหมายเรื่องไหนให้ทักแชทไลน์มาได้นะครับขอบคุณครับ